เอาเร็วๆ เร็วๆ เล่นต่อเร็วๆ เลย นะ โยนไปไกลๆ โยนไปไกลๆ ให้น้อง ให้น้องเตะ ให้น้องเตะ เร็ว เฮ้ย ไม่ตะโกนดิ
ผู้หญิงทำอย่างนี้
ไหน ไหน เอาคนนี้ทำไมไม่ไป ให้ดู ใครเต้นสวย ใครเต้นสวย ใครเต้นสวยจะมีรางวัลนะ เดี๋ยวพอจบเพลงนี้แล้วจะเอาหมูเด้งให้ ไป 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 อ้าว ไหน คุณย่าจะถ่ายไว้ว่าใครเต้นสวย จะถ่ายไว้ให้ครูแดงดู อ่ะ เอาเต้นเลย เต้นเลย เดี๋ยว ตอนนี้กำลังหาดาวเต้นอยู่ ขอดูดาวเต้นหน่อย เอ้ย ระวังแขนหัก ระวังแขนหัก เอาเต้นไปเลย เดี๋ยวหมูเด้งมา เดี๋ยวหมูเด้งมา เอาเต้นไป เต้นไป อย่าเล่น อย่าเล่น ตอนนี้อย่าเล่น เต้นอย่างเดียว เต้นเลย เชิญเต้นเลย ใครเต้นหมูเด้งได้สวยสุด เดี๋ยวให้ครูแดงตัดสิน อ่ะ ไม่เอา ปล่อย เอาไหน ไหน ขอดูท่าเต้นหน่อย เชิญ หมูเด้งเต้นยังไง อ๋อ เต้นหมูเด้ง อ๋อ เขาเต้นแบบนั้น ไหน ไหน ไหน
ของเราต้องเอาใจใส่กินผักผลไม้กินไข่กินนมกินเนื้อกินปลาแทนยาขมขมกินข้าวกินขนมอบรมเรื่องกินสาธุสาธุขอบคุณค่ะตาหน่ะขอบคุณค่ะแม่ครัวขอบคุณค่ะคุณครูที่ให้บริการหนูหนูอาหารกลางวันวันนี้คือข้าวสวยร้อนๆ
เออ แกงจืด
แกงจืด
ผัดกะเพรา โอเค สาธุขอบคุณค่ะขอบคุณครับ เอาทานได้เลย อะไรอ่ะ ซ่อมเขาเรียกซ่อม
ครับ ช่ำ
ไม่รู้ของใครเนาะ ไว้ตักของเล่นได้ เย็นดีไหมครับคุณครับ
เย็น
เย็นโอเค
ไม่สบายตอนนี้จะสบายเฮ้ยยังสบายมากเลย
เย็นสบายมากเลย
แม่ก็ ดีมาก
ร่มมันก็ดีมากมันเย็นไง
แม่
ไปอยู่แดดเดี๋ยวไม่สบายเข้าใจไหม
ไม่ใช่ฉันได้เริ่มเจ็บใจแต่คุณแม่ทำหนูโลมันปิวใส่แล้วก็มันหนาวลมอ่ะก็แดด
อ๋อ ถ้าในแดดมันเย็นมันอุ่นใช่ไหม
แดดมันอุ่น
แล้วก็เปลี่ยนเวลาเราหนาวเราก็ออกแดดเวลาเราร้อนเราก็เข้าร่มได้ไหมล่ะ
ใช่แดดมันอุ่นมาก
อ่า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 
ไม่ได้ฉันจะตัดต้นไม้
มันอุ่นแต่ตอนนี้มันร้อนไง
มันอุ่นมากเลยแดดแล้ว
เออ
ฉันจะได้
เล่นเล่นกันสนุกจังเลย อ่า เย็นสบายอากาศเย็นสบาย